ธรรมคดีสังคมจาก EP 7 สลากกล่องเดียวกำไรหลอกทั้งชีวิต โบว์อ้างมีหุ้นสลากกินแบ่งรัฐบาลกับยี่ปั๊ว 40 กล่อง เสนอให้ร่วมหุ้นกล่องละ 36,750 บาท อ้างได้กำไรงวดละ 20,000-25,000 บาท ผู้เสียหายเคยเล่นแชร์กับโบว์มาก่อน จึงเชื่อใจและโอนเงินรวม 367,500 บาท แต่ถึงวันปันผลโบว์หายเงียบ Relationship Bias หรืออคติจากความสัมพันธ์ทำให้เหยื่อมองข้ามสัญญาณอันตราย งานวิจัยด้านอาชญาวิทยาเชิงพฤติกรรม University of Exeter ปีค.ศ. 2021 พบว่า ผู้หลอกลวงมักใช้การอ้างความสนิทสนมและสถานะทางสังคมเป็นตัวลดแรงต้านทานของเหยื่อในคดีนี้ ผู้ต้องหาใช้ความคุ้นเคยจากการเล่นแชร์เดิม บวกสัญญาซื้อขาย บวกตัวเลขกำไรที่ดูเป็นไปได้ เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ เมื่อเหยื่อเริ่มลงทุนแล้ว ผู้ต้องหายกระดับการจูงใจด้วยเทคนิค Commitment Escalation คือขอเงินเพิ่มทีละขั้น พร้อมกดดันด้วยเงื่อนไขเวลาจำกัด เช่น ต้องโอนภายในไม่งั้นสัญญาจะหลุด ผลคือ เหยื่อถูกดึงเข้าสู่กับดักการลงทุนซ้ำโดยไม่ทันตรวจสอบข้อเท็จจริง พระไพศาลวิสาโลเคยกล่าวว่า ความไว้ใจเป็นสิ่งดี แต่ต้องมีปัญญาเป็นเครื่องกรอง ธรรมะไม่ได้สอนให้ไม่ไว้ใจใคร แต่สอนให้เรารู้เท่าทันใจตัวเอง เวลาอยากได้จนลืมตรวจสอบ